Morning ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารเช้าง่ายๆนะคะเมื่อคืนแฮง แฮงจากเมื่อคืน ก็จะมีเมนูง่ายๆสมูทตี้ มีพวกผลไม้แช่แข็งเตรียมมาละ แล้วก็เดี๋ยวจะทำอะโวคาโด toast แล้วก็ ทอดเบคอนนิดหน่อยให้กับแฟนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย เริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมา grill ขนมปังกันก่อนโดยใช้ น้ำมันตัวนี้ canola oil canola oil นิดหน่อย เพราะว่าเราไม่มีเครื่องปิ้งขนมปัง ก็จะแนบไปนะคะ ประมาณนี้ ส่วนขนมปังก็ง่ายๆค่ะ เป็นตัวนี้ honey โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มปั่นสมูทตี้กันนะคะ ไม่ต้องชั่งตวงวัดนะคะใส่ไปเลยตามแบบ feeling ความหิว หิวเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้นแหละ เนาะใจจอยทำอาหารด้วย inner flower นี่ก็เป็นพีชกับแอปเปิล ทำไมมันได้แต่พีชวะ มันเขียนว่าพีชกับแอปเปิลแต่เทออกมาแล้ว เออไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะใส่ น้ำผักนะคะแล้วก็เดี๋ยวใส่ celery ลงไปด้วย เดี๋ยว skip ไปดูขนมปังที่ย่างไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ เกรียมๆหน่อยๆกรอบๆนี่นะคะ เราก็แบบทำไปในเวลาเดียวกันเนาะเราก็จะย่าง เราก็จะ grill ในส่วนของเบคอนนะคะ ลงไประหว่างนี้เราจะมากลับมาทำสมูทตี้กัน หลังจากอันนี้ เตรียมของแล้วนะคะ ระหว่างรอเบคอนกำลังย่าง เราก็จะมาดูในส่วนของสมูทตี้นะคะ วันนี้ก็จะมีพีชแอปเปิล แบล็คเบอร์รี่แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำผลไม้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ Immunity Green Immunity Boost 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 Energy Energy นะคะ ใส่ไปเลย ผักใบเขียวที่เราต้องการ แล้วก็ นี่นะคะเมื่อคืนที่เหลือเป็น celery สด เราจะใส่ไปด้วย อ๋อ ค่ะ บรอกโคลีจัดไปหัวไข่ อ้าเกือบลืมกล้วยคุณนะ ส่วนผสม มันจะขาดไม่ได้ไงแมกนีเซียมเนี่ย ลืม เนี่ยมันดึกวันหลังจากวันที่ดื่มมันก็จะเบลอๆนิดนึง นี่ค่ะมันก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาปั่นกัน อ๋อ ก็ปั่นออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ ปั่นออกมาหน้าตาเหมือนกันทุกวันเลย เพราะว่าวัตถุดิบหลักของมันก็คือมีแต่แค่นี้หลังจากสมูทตี้เสร็จนะคะ เราก็มาจะดู เบคอนก็กำลังได้ที่พอดี กลับมาพลิกอีกด้านหนึ่งน่าจะได้ละ ดูความแบบเหลืองกรอบน่ากิน กลับมาในส่วนของการเตรียมอะโวคาโด toast นะคะ ก็จะมีขนมปังที่เรา toast ไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ทำในส่วนของการ smash นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผ่าดู อะโวคาโดน่าจะใช้ได้แล้วอะมันม่วงแล้วอะ น่าจะได้ ได้แล้ว เราจะเอาออกมานะคะ หลังจากเราได้เนื้ออะโวคาโดแบบนี้แล้วนะคะ จะเพิ่มความสดชื่นหน่อย ให้กับ ตัวของ อะโวคาโดเรา ก็จะใส่เป็นหอมหัวใหญ่ไปนิดนึง อันนี้ไม่รู้สูตรใครนะ แต่ว่าอันนี้สูตรเราเอง ก็คือจะเพิ่มความสดชื่นโดยใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็ ตัว มะเขือเทศนะคะ เราจะเพิ่มความสดชื่นให้อาหารเช้าค่ะ โอเคค่ะ หลังจากบดเนื้ออะโวคาโดได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเพิ่มความสดชื่นเข้าไปอีกหน่อยก็คือ การบีบมะนาวลงไป กับไข่ดาว ง่ายๆค่ะ ง่ายมากอาหารเช้านี่ขนาดรีบเนี่ย เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวตักเสิร์ฟ อร่อยไม่อยากคุยเลย เดี๋ยวไปทอดไข่ดาวเพิ่ม นี่นะคะโปะไข่ดาวเดี๋ยวโปะไข่ดาวไปยั่วๆคนละฟอง ระหว่างรอไข่ดาวสุกเดี๋ยวมาจัดจานกัน เช้านี้เราแบบรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปรับหลาน ที่บ้านแม่สามี ขนมปังที่เราโทสต์แล้วเนาะเราจะใช้จานกระดาษเลยวันนี้ทานเสร็จแล้วก็ รวบเลย ทิ้งอย่างเดียวไม่ต้องล้าง ที่นี่เขานิยมใช้จานกระดาษกันมากเลยนะ นี่หน้าตามันก็จะประมาณนี้น่าทานไหมโอเคค่ะ นี่นะคะ หลังจากโปะไปแล้วก็ชีสเสิร์ฟด้วย เบคอน เบคอน เบคอนคนละสาม เดี๋ยวหันไปดูไข่ดาวแป๊บนึงเดี๋ยวไหม้บ้านนี้สามีชอบทานไข่ดาวแบบไข่ขาวสุกๆ แล้วก็ไข่แดงยังเยิ้มๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาโปะหน้า toast กัน น่าทานไหม วันนี้แบบไข่ได้ดั่งใจมาก โอเค น่าจะได้แล้ว ปิดไฟ เราก็จะมาเสิร์ฟแบบโปะลงไปอย่างนี้นะคะทาดา อีกชิ้นหนึ่งนะคะ แฟนบอกว่าตั้งแต่มานี่ทำกับข้าวเก่งมาก